นายอภิรมย์สุขประเสริฐผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสได้เปิดเผยถึงกรณีกับการเยียวยาเกษตรกรนะคะบอกว่าธนาคารเตรียมจ่ายเงินให้แก่ครัวเรือนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับหน่วยงานของรัฐรายละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมนี้จำนวน สิบ ล้านคนวงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทซึ่งขั้นตอนการจ่ายเงินจะจ่ายเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงเลยค่ะหลังระบบประมวลข้อมูลและตรวจสอบบัญชีเงินฝากของเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ต้องไม่ซ้ำซ้อนกับความช่วยเหลือในมาตรการเราไม่ทิ้งกัน และจะรีบโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรประมาณวันละ หนึ่ง ล้านรายนะคะคาดว่าเริ่มทยอยได้ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้สำหรับการโอนเงินนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก ค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดการติดตาม เพราะว่าเรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยนะคะ และท่านใดไม่อยากพลาดการติดตามรายการเราแบบสดๆ สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook TNN Live ค่ะ หรือว่าช่องทางอื่นๆก็ง่ายมากแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้เลยค่ะ